นะโมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะอิติปิโสภะคะวายามราชาโนทาวเวสุวรรณนมรณงสุขัง อะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณโนตาตุมหาราชิกายัคขพันตาพันภูริโตเวสสุภุสะพุทธังอะระหังพุทธโธท้ทาวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มะระนางสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณโนตาตุมหาราชิกายคพันตาพันภูริโตเวสพุสพุทธังอะระหังพุทธโธท้ทาวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสุวรรณูมะรณงสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณูจตุมหาราชิกายคขพันตาพันภูริโตเวสสุภุสะพุทธังอระหังพุทโธท้าวเวสุวรรณูนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวา ยมราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายคพันตาพันภูริโตเวสะพุสะพุทธังอระหังพุทโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายามะราชาโนทาเวสุวรรณโนมระนังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะคพันตาพันภูริโตเวสะพุสพุทธังอระหังพุทธโธ ทเทวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภคะวายมะราชาโนาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะาเวสุวรรณโนตาตุมหาราชิกายคพันตาพันภูริโตเวสสุสพุททัง อะระหังพุทธโธท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมราชานโนท้าเวสุวรรณโนมรณงสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายคพันตาพันภูริโตเวสพุ สัพพุททางอะระหังพุทโธท,ทาเวสวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายามราชาโนทาเวสุวรรณโนมระนังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนตาตุมหาราชิกา ยัคาพันตาพันภูริโตเวสภุสะพุทธังอระหังพุทโธท้ทาเวสวรโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภคะวายมาราชานท้าเวสุวรรโนมรณงสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรโนจตุ มหาราชิกายคะพันตาพันภูริโตเวสะพุสะพุทธังอะระหังพุทโธท,ทาเวสวรนโนนะโมพุทธายะ